สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปฟังนะคะ ขออนุญาตชี้แจงนะคะ ก็คือคำว่า 1 การเปลี่ยนแปลง อ้อมจะขอใช้คำว่าแฟนตาซีระดับ 1 นะคะ อีกตัวอย่างเช่น 5 การเปลี่ยนแปลง อ้อมก็จะใช้คำว่าแฟนตาซีระดับ 5 ค่ะ ฟังให้สนุกนะคะ ตอนที่ 88 หลิงเซียวรู้สึกทึ่งในความสามารถของหลินหยวน ในขณะที่เขาสามารถเข้าใจอักษรรูนจินตานุภาพ เพียงแค่มองดูพระอาทิตย์ขึ้น และนั่นทำให้เธออยากจะแกล้งหลินหยวนสักเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเธอกำลังหมุนเวียนพลังงานทางจิตวิญญาณของเธอ เพื่อใช้มันเพื่อยกกระแสอากาศในท้องฟ้า ทำให้หลินหยวนอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการรู้แจ้ง ในขณะที่หลิงเซียวปกป้องหลินหยวนอย่างเงียบๆ หลิงเซียวถอนพลังงานจิตวิญญาณของเธอ หลังจากที่หลินหยวนลืมตาขึ้นเท่านั้น จากนั้นเธอก็พูดกับหลินหยวนด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่า การรู้แจ้งในอักษรรูนจินตานุภาพนั้น นายก็จะได้เข้าใกล้ในการได้รับสายพันธุ์แฟนตาซีมากขึ้น แต่จำคำพูดของฉันเอาไว้ว่า หากนายต้องการให้เฟย์ของนายกลายเป็นเฟย์แฟนตาซีระดับ 3 นายต้องไม่อนุญาตให้มันกลายเป็นสายพันธุ์แฟนตาซีหลังจากที่พัฒนาเป็นระดับแพลทินัม หลังจากที่ได้ยินคำพูดของหลิงเซียว หลินหยวนก็ถามออกไปโดยไม่รู้ตัวว่า แล้วสายพันธุ์แฟนตาซีระดับ 5 ล่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าการที่จะบรรลุสายพันธุ์แฟนตาซีระดับ 5 ได้อย่างไร แต่เฟย์ของนายควรจะกลายเป็นสายพันธุ์แฟนตาซีในช่วงระดับโกลด์เว้นแต่ว่านายจะดวงดีมากๆ เฟย์จะไปถึงสายพันธุ์แฟนตาซีระดับ 3 เท่านั้น ลินหยวนท่องจำคำอธิบายของลินเซียว ข้อมูลดังกล่าวมีค่ามากสำหรับผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิญญาณ ระดับการต่อสู้ที่เพิ่งจะเข้าใจอักษรรูนจิตานุภาพ ถ้าอย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเฟย์ระดับบรอนซ์คุณภาพระดับ Legend ถูกอัปเกรดเป็นสายพันธุ์แฟนตาซี จะมีโอกาสไปถึงสายพันธุ์แฟนตาซีระดับ 5 หรือไม่ หลิงเซียวสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และจ้องมองไปยังหลินหยวน นายคิดว่าการที่จะพัฒนาเฟย์ระดับบรอนซ์ให้กลายเป็นสายพันธุ์แฟนตาซี เหมือนกับการพัฒนาเฟย์ระดับโกลให้กลายเป็นสายพันธุ์แฟนตาซีหรือไม่ การพัฒนาเฟย์ระดับบรอนซ์เป็นคุณภาพระดับ Legend นั้นยากยิ่งกว่าการพัฒนาเฟย์ระดับโกลถึง100 เท่า คุณภาพระดับ Legend แม้ว่าปรมาจารย์นักสร้างขั้น 4 จะทำดีที่สุดแล้ว พวกเขาก็ไม่สามารถบรรลุได้ นอกจากนี้นายคิดว่าอักษรรูนจิตานุภาพมันง่ายที่จะเข้าใจหรือไม่ แม้แต่ในกลุ่มของ100อันดับ Radiance รุ่นใหม่ ไม่ใช่ทุกคนว่าจะมีสายพันธุ์เฟย์แฟนตาซี ส่วนใหญ่ของพวกเขาก็จะติดอยู่ในคุณภาพระดับ Legend หรือไม่ก็พวกเขาไม่มีอักษรรูนจินตานุภาพเลย นี่เป็นความจริงหลังจากที่ได้เป็นสมาชิกของร้อยอันดับ Radiance แล้ว ก็จะสามารถใช้ทรัพยากรของสหพันธ์ Radiance และเข้าถึงปรมาจารย์นักสร้างได้ แม้ว่าคุณภาพของเฟย์ระดับ Gold จะไม่สามารถเข้าถึงระดับ Legend ได้ แต่นี่ก็ไม่ควรจะเป็นปัญหาในการที่จะกลายเป็นคุณภาพระดับ Legend ที่ระดับแพลทินัมสำหรับอักษรรูนจินตานุภาพ ลินหยวนก็ไม่ได้รู้สึกลำบากแต่อย่างใด เพราะว่าเขานั้นได้รับอักษรรูนจินตานุภาพทั้ง3มาอย่างราบรื่น และเป็นธรรมชาติมาก โดยไม่มีสิ่งใดกีดขวาง ราวกับว่าเขาดื่มน้ำเท่านั้น คำพูดของหลิงเซียวทำให้หลินหยวนนึกอะไรบางอย่าง จิตใต้สำนึกของหลินหยวนคิดว่าความยากลำบากในการพัฒนาเฟย์เป็นระดับ Legend นั้น เหมือนกันกับระดับบรอนซ์ไม่ว่าจะเป็นบรอนซ์ silver หรือ gold ตราบใดที่จิตวิญญาณฉีมาถึงจุดจุดหนึ่ง คุณภาพของเฟย์ทั้งหมดก็สามารถไปถึงระดับตำนาน ด้วยส่วนผสมทางจิตวิญญาณที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามหลินหยวนตระหนักว่าเขาคิดผิด สถานการณ์ดังกล่าวเหมาะสำหรับเขาเท่านั้น มันไม่ใช่สำหรับปรมาจารย์นักสร้างคนอื่นๆ หลินหยวนไม่ต้องกังวลว่าเฟย์ของเขาจะไม่สามารถไปถึงระดับ Legend ได้ แต่เขาไม่มีความคิดใดๆเกี่ยวกับวิธีการพัฒนาน้ำแดงภายใต้พันธสัญญาของเขา ความก้าวหน้าของน้ำแดงถือว่าเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของลินหยวน แม้ตอนนี้ลินหยวนก็ยังไม่มีวิธีที่จะแก้ปัญหา หลังจากบินมาทั้งวัน ลินหยวนก็สามารถมองเห็นโครงร่างของเมืองหลวงภายใต้ดวงอาทิตย์ เมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่นั้นงดงามมาก และทำให้ลินหยวนรู้สึกเหมือนกำลังเดินทางอย่างกล้าหาญ เมืองหลวง ฉันลินหยวนมาแล้ว อ๋อ นี่คือไป๋จื่อของร้อยอันดับเรเดียนลำดับ3ไม่ใช่หรอ ทุกคนควรจะเข้าร่วมในภารกิจทดลองในเวลานี้ แล้วทำไมตอนนี้เขาถึงอยู่ที่นี่กัน คนที่พูดคือผู้เยาว์ที่มีริมฝีปากบาง เยาวชนอาจจะมีรอยยิ้มที่ดูจริงใจในขณะพูด และความกระตือรือร้น แต่พวกมันก็ยังไม่สามารถปกปิดความรู้สึกเสแสร้งได้ เฉิงรุ่ยมองไปยังหลงเต๋าซึ่งยืนอยู่ข้างเขาด้วยความเย่อหยิ่ง เขานั้นเป็นลำดับที่3ของร้อยอันดับเรเดียนส์และยังเป็นที่รู้จักในฉายาไป๋จื่อที่แปลว่าผู้ปกครองทะเลอีกด้วย มันทำให้เฉิงรุ่ยรู้สึกกดดันหนักกว่าหลายเท่า หลงเต๋าอาจจะเป็นลำดับที่3ของร้อยอันดับเรเดียนส์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่น่าเกรงขาม แต่เขาก็เป็นปรมาจารย์นักสร้างที่มีพรสวรรค์มาก ความสามารถในการต่อสู้ของเฉิงรุ่ยนั้นเทียบไม่ได้กับหลงเต๋าในแง่ของความสามารถในการเป็นปรมาจารย์นักสร้าง แต่เฉิงรุ่ยมั่นใจว่าเขาเก่งกว่า แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ได้แข่งขันกันก็ตาม ท้ายที่สุดเขาก็เป็นที่รู้จักในฐานะปรมาจารย์นักสร้างที่ดีที่สุดในหมู่คนรุ่นใหม่ และมีตำแหน่งเฟิงหยาง ในฐานะปรมาจารย์นักสร้างขั้นสอง หลงเต๋าไม่ได้มองเฉิงรุ่ยเสียด้วยซ้ำแต่เขามองไปยังผู้เฒ่าที่ยืนอยู่ข้างหลังเฉิงรุ่ยในขณะที่เขาพูด ถ้านายไม่เรียกข้าว่าท่านไป๋จื่อจริงๆก็อย่าเลย ฉันไม่ค่อยชอบพฤติกรรมที่เสแสร้งเช่นนี้ การมีฉายาเป็นปรมาจารย์นักสร้างขั้นสองอายุของพวกเราก็ใกล้เคียงกัน แต่ทำไมสมาคมปรมาจารย์นักสร้าง ถึงไม่ให้ชื่อหลงเต๋าแก่ฉันด้วยล่ะ คำพูดของหลงเต๋าไม่ได้มุ่งเน้นไปยังเฉิงรุ่ยเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงสมาคมปรมาจารย์นักสร้างแห่งเมืองหลวง ที่ให้การสนับสนุนเฉิงรุ่ยด้วยสำหรับการกระทำของสมาคมปรมาจารย์นักสร้างของเมืองหลวง ไม่เพียงแต่ทำให้หลงเต๋าไม่พอใจเท่านั้น แต่ยังทำให้สถาบันนักสร้างของมหาวิทยาลัยขั้นสูงแห่งจิตวิญญาณฉีไม่พอใจด้วย ไม่ว่าศักยภาพของเจ้าจะสูงแค่ไหน แต่พวกเขาก็จะได้รับตำแหน่งอย่างมีเกียรติโดยธรรมชาติแล้ว เมื่อบุคคลบรรลุสถานะนั้น แต่การได้รับตำแหน่งขั้นสองและประกาศอย่างเปิดเผยว่าเฉิงรุ่ยเป็นปรมาจารย์นักสร้างขั้นหนึ่งในหมู่คนรุ่นใหม่ ย่อมทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่เยาวชนที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมาก ใบหน้าของเฉิงรุ่ยเปลี่ยนเป็นสีขาวและเขียว ในขณะที่ผู้อาวุโสที่ยืนอยู่ข้างหลังเฉิงรุ่ยก็ตอบอย่างรวดเร็วว่า หลงน้อย เจ้าพูดมากเกินไปแล้ว เฉิงรุ่ยมีความสามารถเพียงพอที่จะได้รับตำแหน่งนี้ ผู้อาวุโสที่อยู่เบื้องหลังของเฉิงรุ่ยคนนี้ คือรองประธานของสมาคมปรมาจารย์นักสร้าง และเขาก็มีชื่อเสียงมาเป็นเวลานาน คำพูดของหลงเต๋าอาจดูวิพากษ์วิจารณ์และเอาแต่ใจ แต่ด้วยสถานะของเขาในฐานะลำดับที่ 3 ของสหพันธ์เรเดียน ชายชราคนนั้นจึงไม่กล้าตำหนิเขา นอกจากนี้ผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆหลงเต๋าคือคณบดีของสถาบันนักสร้างของเมืองหลวง สถาบันนักสร้างของเมืองหลวง แข่งขันกับสมาคมปรมาจารย์นักสร้างของเมืองหลวงมาโดยตลอด ถ้าผู้อาวุโสจากสมาคมปรมาจารย์นักสร้าง พูดมากกว่านี้แล้วก็ คู่แข่งเก่าของเขาก็คงจะมาร่วมในสนามรบครั้งนี้ด้วย หลงเต๋ายังมีสีหน้าเหมือนเดิมและไม่ได้มองเฉิงรุ่ย ไม่กี่วันก่อน ฉันสอบผ่านปรมาจารย์นักสร้างขั้น 3 ที่สมาคมปรมาจารย์นักสร้าง ในเมือง Ascending Dragon City หากเฉิงรุ่ยมีความสามารถเพียงพอสำหรับตำแหน่งนี้ ฉันสงสัยว่าฉันจะได้รับตำแหน่งจากสมาคมปรมาจารย์นักสร้างล่วงหน้าหรือไม่ อย่างไรก็ตามแม้ว่าสมาคมปรมาจารย์นักสร้าง ต้องการที่จะให้ตำแหน่งแก่ฉัน ฉันก็จะไม่ยอมรับ เมื่อฉันกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปรมาจารย์นักสร้างขั้น4ตำแหน่งนั้นก็จะเป็นของฉันโดยธรรมชาติคำพูดของหลงเต๋าเหมือนกับการตบหน้าคำพูดของเขาไม่มีอะไรผิดปกติแต่เป็นการตบหน้าเฉิงรุ่ยอย่างไร้ความปราณีคำพูดของเขายังคงทำให้รองประธานของสมาคมปรมาจารย์นักสร้างมืดมนอย่างไรก็ตามคำพูดของหลงเต๋าไม่ผิดมากนักหากไม่ใช่เพราะว่าจักรพรรดินีแห่งจันทรารับลูกศิษย์แล้วก็ แม้ว่าเฉิงรุ่ยจะมีความสามารถเขาก็คงไม่ได้รับตำแหน่งเป็นปรมาจารย์นักสร้างขั้น2การแต่งตั้งตำแหน่งก็คือการยกระดับสถานะของเฉิงรุ่ยให้เป็นผู้เยาว์ลำดับหนึ่งของปรมาจารย์นักสร้างแต่ตอนนี้หลงเต๋าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปรมาจารย์นักสร้างขั้น3อยู่แล้วแม้ว่าเฉิงรุ่ยจะมีศักยภาพของปรมาจารย์นักสร้างขั้น3เขาก็ยังไม่ได้เป็นที่หนึ่งในฐานะของรองประธานสมาคมปรมาจารย์นักสร้างของเมืองหลวงเขาไม่มีความมั่นใจในเฉิงรุ่ยมากเท่ากับเมื่อก่อนอีกต่อไป อย่างไรก็ตามเขาคิดอยู่ครู่หนึ่งและรู้สึกว่าควรจะเป็นจักรพรรดินีแห่งจันทราที่จะเป็นผู้ตัดสินใจในท้ายที่สุดจักรพรรดินีแห่งจันทราใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีในการตัดสินใจและไม่ได้หมายความว่าเฉิงรุ่ยจะไม่มีโอกาสตอนที่ 89 คณบดีของสถาบันปรมาจารย์นักสร้างของเมืองหลวงนั้นยืนอยู่ตรงนั้นในขณะที่หมุนลูกหยกสองลูกในมือของเขา เขามองไปยังรองประธานของสมาคมปรมาจารย์นักสร้างและกล่าวว่าชายชราตอนนี้แม้แต่สมาคมปรมาจารย์นักสร้างของเมืองหลวงก็ยังด้อยกว่าสถาบันการศึกษาของเรา เมื่อต้องดูแลปรมาจารย์นักสร้างดังนั้นปรมาจารย์นักสร้างรุ่นเยาว์อันดับหนึ่งของรุ่นนี้จึงไม่ได้มาจากสมาคมของคุณเขามาจากสถาบันการศึกษาของเรา หลังจากวิพากษ์วิจารณ์ชายชราที่มีลูกหยกก็หัวเราะออกมามันเป็นเสียงหัวเราะที่ระเบิดออกมาอย่างตรงไปตรงมาและมันก็มาจากก้นบึ้งของหัวใจของเขาอย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามมันก็เป็นเสียงหัวเราะที่ทำให้รองประธานของสมาคมปรมาจารย์นักสร้างโกรธมากจนร่างกายของเขานั้นสั่นเบาๆเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาโกรธมาก ตัวเจ้านั้นก็แก่แล้วกับอีแค่ตำแหน่งนี้ก็ทำให้เจ้ามีความสุขแล้วท้ายที่สุดแล้ว หลงเต๋าก็จะได้กลายเป็นปรมาจารย์นักสร้างขั้น3ภายใต้สมาคมปรมาจารย์นักสร้างของเมือง Ascending Dragon เขาก็ยังถือว่าเป็นสมาชิกของสมาคมปรมาจารย์นักสร้างของเราสมาคมปรมาจารย์นักสร้างระหว่างเมืองต่างๆมีความสัมพันธ์ที่แข่งขันกันเนื่องจากพวกเขาต้องการทรัพยากรมากขึ้นสำหรับปรมาจารย์นักสร้างในเมืองของพวกเขา เมื่อปรมาจารย์นักสร้างเข้าร่วมการสอบที่สมาคมปรมาจารย์นักสร้างของเมือง พวกเขาจะถูกบันทึกว่า เป็นปรมาจารย์นักสร้างของเมืองนั้นๆ สมาคมปรมาจารย์นักสร้างของเมืองหลวงตั้งอยู่ในเมืองหลวง และเป็นเหมือนสำนักงานใหญ่ของสมาคมปรมาจารย์นักสร้างทั้งหมด แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เช่นนั้น แทนที่จะบอกว่าพวกเขาเป็นสำนักงานใหญ่ คงจะดีกว่ามากถ้าบอกว่าพวกเขานั้นเป็นคู่แข่งคนสำคัญสำหรับสมาคมนักสร้างแต่ละแห่ง ชายชราทั้งสองเริ่มโต้เถียงกันไปมา เมื่อเขาเจอกันในสถานที่แห่งนี้ ภายในตำหนักจันทรา มันทำให้เฉิงรุ่ยและหลงเต๋าค่อนข้างเขินอาย เฉิงรุ่ยไม่กล้าพูดว่าเขาคือปรมาจารย์นักสร้างรุ่นเยาว์อันดับหนึ่งต่อหน้าหลงเต๋า อันที่จริงเขาไม่ได้ภูมิใจกับตำแหน่งของเขาเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป และรู้สึกละอายใจแทน อย่างไรก็ตามเห็นได้อย่างชัดเจนว่าหลงเต๋าไม่ได้วางแผนที่จะปล่อยให้เฉิงรุ่ยไป ฉันได้ดูการสัมภาษณ์ของคุณทางเครือข่ายดวงดาว คุณดูไม่เหมือนในชีวิตจริงเลยเมื่อเทียบกันกับในเครือข่ายดวงดาว คุณดูราวกับเป็นผู้นำของคนรุ่นใหม่จริงๆ หลงเต๋าอาจจะพูดอย่างเฉยเมย แต่คำพูดนี้เหมือนเป็นการชกหนักๆเมื่อเทียบกับการตบครั้งก่อน เฉิงรุ่ยตื่นเต้นมากจนสีหน้าของเขาเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดง หลงเต๋า นี่มันจะมากเกินไปแล้ว คุณแก่กว่าฉัน1 ปี 1 ปีให้หลังฉันจะกลายเป็นปรมาจารย์นักสร้างขั้น3อย่างแน่นอน พรสวรรค์การเป็นปรมาจารย์นักสร้างของคุณไม่ได้ดีไปกว่าของฉัน ฉันอายุน้อยกว่า1 ปี มันก็แค่นั้นเอง แทนที่จะดูความอ่อนแอของเขา เขากลับพบข้อแก้ตัว ด้วยทัศนคตินี้ หลงเต๋ารู้สึกว่าเฉิงรุ่ยอ่อนแอ หลงเต๋าเชื่อว่าหลังจากที่เขาเข้าสู่ร้อยอันดับเรเดียนซ์ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดที่เขาเผชิญอยู่ ล้วนแต่เป็นรุ่นพี่ของเขา คนที่อายุเยอะจะแก่กว่าเขา10 ปี เนื่องจากสมาชิกของร้อยอันดับนั้นสามารถอยู่ในร้อยอันดับได้นานถึง10 ปี หลงเต๋าอยู่บนเส้นทางแห่งอุปสรรคและใช้เวลา4 ปี ในการไปถึงตำแหน่งของเขาในระดับที่3 ในขณะที่ความก้าวหน้าของปรมาจารย์นักสร้างก็ไม่ได้ล่าช้าเช่นกัน นี่เป็นเพราะว่าหลงเต๋าไม่เคยพบข้อแก้ตัวสำหรับตัวเองที่จะล้มเหลว เขาเผชิญหน้ากับความล้มเหลว วิเคราะห์ความล้มเหลว และความล้มเหลวอันมีค่า เขาเห็นคุณค่าของความล้มเหลว เพราะจำนวนความล้มเหลวเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ และใกล้จะถึงศูนย์แล้ว ทัศนคติของเฉิงรุ่ยเป็นสิ่งที่หลงเต๋าเกลียดชัง นายไม่ได้จะบอกว่าแม่น้ำที่ไหลไปทางทิศตะวันออกเป็นเวลา 30 ปี จะไหลไปทางทิศตะวันตกในอีก 30 ปีข้างหน้า ดังนั้นฉันไม่ควรจะรังแกคุณเพียงเพราะว่าคุณยังเด็กใช่ไหม เฉิงรุ่ยต้องการจะพูดคำเหล่านี้แต่หลงเต๋าเปิดโปงก่อนในขณะที่เฉิงรุ่ยเข้าใจว่าเขาจะไม่เหมาะกับหลงเต๋าในแง่ของคำพูดยิ่งเขาพูดมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งหาเรื่องให้ตัวเองลำบากมากขึ้นเท่านั้นเฉิงรุ่ยไม่เคยพบหลงเต๋าเมื่อก่อนในการแข่งขันหลงเต๋ามักจะมีลักษณะที่โดดเด่นและก้าวร้าวอยู่เสมอในขณะที่การสัมภาษณ์ของเขาแทบจะไม่มีการสนทนาเฉิงรุ่ยไม่คิดว่าหลงเต๋าจะปากร้ายขนาดนี้และคำพูดของเขาช่างน่าโมโหเสียจริง ทันใดนั้นก็มีเสียงที่อ่อนโยนและชัดเจนดังก้องสะท้อนไปทั่วทั้งภูเขาข้าอยู่ที่นี่ด้วยคำสั่งของจักรพรรดินีแห่งจันทราเพื่อต้อนรับผู้อาวุโสตู้และผู้อาวุโสเหมิงเสียงอ่อนๆโยนนั้นทำให้หลงเทาหรี่ตาลงเสียงนั้นรู้สึกเหมือนอยู่เคียงข้างเขาแต่เขาก็ไม่พบใครเลยหลังจากผ่านไประยะหนึ่งหลงเต๋าก็ยังหาที่มาของเสียงไม่พบ ผู้อาวุโสตู้รองประธานสมาคมนักสร้างของเมืองหลวงและผู้อาวุโสเมืองคณบดีของสถาบันการศึกษาปรมาจารย์นักสร้างทันใดนั้นก็พูดเสียงดังขึ้นในอากาศสวัสดีขอรับท่านผู้อาวุโสส่วนเยเมื่อผู้อาวุโสเหมิงและผู้อาวุโสตู้ตอบชายชุดยาวสีเงินก็ปรากฏตัวขึ้นในทางเดินที่นำไปสู่ภูเขาพระจันทร์ชายคนนั้นกำลังเดินไปอย่างไม่เร่งรีบแค่เพียง2ก้าวเขาก็เดินทางข้ามไปได้หลายสิบเมตรและมายังบริเวณใกล้เคียง ผู้อาวุโสตู้และผู้อาวุโสเหมิงยังดูยอดเยี่ยมมากอย่างไรก็ตามเรายังไม่สามารถขึ้นไปยังบนภูเขาได้เนื่องจากว่าเรายังต้องรอให้บุคคลสำคัญมาถึงหลังจากนั้นส่วนเย่ก็ไม่กล่าวอะไรชายชราทั้งสองนั้นมองหน้ากันและก็เห็นความประหลาดใจในดวงตาของกันและกันส่วนเย่เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับราชาและเขาก็อยู่ยังจุดสูงสุดของระดับราชาแล้วเฟย์ที่ทำสัญญาของเขาทั้งหมดนั้นส่วนใหญ่เป็นประเภทจิตวิญญาณแต่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสนับสนุนทว่าผู้เชี่ยวชาญในระดับเดียวกันนั้นจะบอกว่าศัตรูที่ต่อสู้ด้วยลำบากที่สุดก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณที่มีเฟย์ประเภทจิตวิญญาณไม่ต้องกล่าวถึงความแข็งแกร่งของส่วนเย่เลยและเขาก็ยังเป็นหนึ่งในทูตของจักรพรรดินีแห่งจันทราอีกด้วยเวลาเขาไปที่ใดเขาคือตัวแทนของความประสงค์ของจักรพรรดินีแห่งจันทราส่วนเย่ดูเหมือนจะอ่อนโยนแต่เขานั้นเย่อหยิ่งเป็นอย่างมากพวกเรารอคนสำคัญที่นี่อย่างนั้นหรอคำว่าบุคคลสำคัญระบุว่าบุคคลนี้น่าจะคุ้นเคยกับจักรพรรดินีแห่งจันทราอยู่แล้วและก็ถือว่าเป็นคนของเธอไม่เช่นนั้นคำพูดจะเป็นแขกคนสำคัญไม่ใช่คนสำคัญสำหรับส่วนเย่ที่พูดถึงคำว่าสำคัญมันเป็นเรื่องง่ายที่จะจินตนาการถึงสถานะของบุคคลนั้น ชายชราทั้งสองคนดึงเฉิงรุ่ยและหลงเต๋าไปด้านข้าง แม้แต่หลงเต๋าซึ่งเป็นลำดับ3ของร้อยอันดับเรเดียนส์ก็ยังต้องถอนรัศมีของเขาออก และต้องเชื่อฟังอย่างผิดปกติ ในขณะนั้น ร่างสีขาวราวกับหิมะ มีเขาสีหยกฟ้าก็บินมาจากระยะทางที่ห่างไกล เพกาซัสที่มีปีกเป็นประกายด้วยพื้นผิวคล้ายกับหยกสีฟ้ากำลังบินไปยังภูเขาพระจันทร์ ส่วนเย่ที่อ่อนโยนและไร้อารมณ์เขากลับยิ้มออกมา ในที่สุดเพกาซัสหยกเงินก็ลงจอด หลิงเซียวนำหลินหยวนกระโดดออกจากเพกาซัสผู้อาวุโสทั้งสองเหลือบมองหลิงเซียว และเพ่งสายตาทันทีก่อนจะเพ่งมองไปยังหลินหยวน ผมของหลินหยวนค่อนข้างยุ่งเหยิงเนื่องจากว่าลมพัดแรง แต่เมื่อเขายืนอยู่ใต้แสงแดด เขาก็ปล่อยออร่าที่อธิบายไม่ได้ ซึ่งทำให้ดวงตาของผู้อาวุโสทั้งคู่สว่างไสว